สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carcrafted วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในปีนี้ Chang Runner สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ถูกออกแบบมาเพื่อทั้งความสวยงาม ความแข็งแกร่งและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นสำหรับคนที่รักการเดินทางและต้องการพาหนะที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Chang Runner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเส้นสายตัวถังที่ดุดันทันสมัย ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมเงางาม เพิ่มความโดดเด่นเวลาขับบนถนนด้านข้างใช้เส้นคมชัดที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและแข็งแรง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ช่วยให้ตัวรถดูมั่นคงและทรงพลังมากขึ้น ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Chang Runner สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยการตกแต่งโทนสีพรีเมียม เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าเพิ่มความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย และดูหรูหรามีสไตล์ ด้านสมรรถนะ Chang Runner สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลเพื่อรองรับการบรรทุกและลากจูง ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำงานลื่นไหล และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Sport และ Off-Road เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาพเส้นทาง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ทำให้มั่นใจได้ แม้ต้องลุยเส้นทางที่สมบุกสมบัน ด้านความปลอดภัย Chang Runner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันทำให้การขับขี่ปลอดภัยทั้งในเมืองและนอกเมือง สรุปแล้ว Chang Runner สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยนอกเส้นทาง สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่ที่ทั้งเท่และใช้งานได้จริง บอกเลยว่ารุ่นนี้น่าจับตามองมากๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Carcrafted เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carcrafted วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในปีนี้ Chang Runner สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ถูกออกแบบมาเพื่อทั้งความสวยงาม ความแข็งแกร่งและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นสำหรับคนที่รักการเดินทางและต้องการพาหนะที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Chang Runner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเส้นสายตัวถังที่ดุดันทันสมัย ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมเงางาม เพิ่มความโดดเด่นเวลาขับบนถนนด้านข้างใช้เส้นคมชัดที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและแข็งแรง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ช่วยให้ตัวรถดูมั่นคงและทรงพลังมากขึ้น ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Chang Runner สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยการตกแต่งโทนสีพรีเมียม เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าเพิ่มความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย และดูหรูหรามีสไตล์ ด้านสมรรถนะ Chang Runner สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลเพื่อรองรับการบรรทุกและลากจูง ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำงานลื่นไหล และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Sport และ Off-Road เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาพเส้นทาง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ทำให้มั่นใจได้ แม้ต้องลุยเส้นทางที่สมบุกสมบัน ด้านความปลอดภัย Chang Runner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันทำให้การขับขี่ปลอดภัยทั้งในเมืองและนอกเมือง สรุปแล้ว Chang Runner สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยนอกเส้นทาง สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่ที่ทั้งเท่และใช้งานได้จริง บอกเลยว่ารุ่นนี้น่าจับตามองมากๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Carcrafted เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carcrafted วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในปีนี้ Chang Runner สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ถูกออกแบบมาเพื่อทั้งความสวยงาม ความแข็งแกร่งและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นสำหรับคนที่รักการเดินทางและต้องการพาหนะที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Chang